แกล้งทร
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำเครื่องเสียงนะครับ
คอยหวัง
มาส่งที่อบต.นะครับหนองหมื่นถ่านอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
การแล้ว
ก็จัดชุดนะครับในงบ 180,000 บาทนะครับ
กลางตอนใจคอ
ระยะที่กำลังเทสอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่ประมาณ 50 เมตรนะครับ
สังหาร
ตอนนี้พี่แดงนะครับเป็นคนจัดชุดในเครื่องปรุง ผมเป็นคนจัดชุดในเรื่องของตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบกันนะครับ
ผมไปมันจำนั่นแหละมันเริ่มมันดีเล่นะ
ดีเล่กับหมายความว่า
มัน
มันไกลครับ
มันไกลมันเลย
แต่ว่าไม่นะมันไปพูดนะครับไปบ่สุดครับ
ก็คือถ้าแก้ปัญหาคือยกตัวนี้ขึ้นมาตั้งเทิง
ส่ง
ไม่
นี้เพราะว่าตอนนี้
เรื่องส่งได้แต่ว่ามัน
หมายถึงว่ามันดีเลย
อ๋อมันไกลตัวไม้มัน
ดีเล่สัญญาณ
คือกว่ามันจะออกจากนี่ไปไง
มันจะมาแปลง
นี่นะครับ
แล้วก็ออก
ชุดเครื่องปรุงที่จัดชุดให้อบต.หนองมูลฐานนะครับเนี่ยลองเลยครับลองเลยครับ
เอาเลยเอาสองเพลง
นี่นะฮะประมาณนี้นะฮะ นะครับ ตู้ PONGPitak Evo นะครับใส่ดอก TADA TBX400 ใช้ทับ i6000 นะครับในการขับ ตู้กลางแหลมนะครับใช้ Ps15 ของ Balance Acoustic ของพี่แดงนะครับ นี่นะฮะ2โอห์ม2โอห์มนะครับเข้า1เส้น นี่นะฮะ ครับ งบ 180,000 บาทนะครับ จริงๆแล้วก็มีตังทอนนะ สนใจจัดได้นะครับ
สังเกตว่าหลายผมจะเก็บแบบว่าให้หกหลายเจ้าหกกี่ไม้
เดี๋ยวไปฟังระยะ ไกลๆดู
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย
ประมาณ70 เมตรนะครับ
จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมาย
ใครที่บอกว่าตู้แผ่นดินไหว
กับคนที่ใจ
ไม่นุ่มไม่แน่นนะครับ
มันด้านชา
ลองมาฟัง Evo นะครับ แล้วท่านจะ คิดผิดคิดใหม่นะ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
นี่นะฮะอบต.หนองหมื่นถาด
จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่ค ก็รักเธอ จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอ
ก็ในงบ
เป็นคนที่รักเธอยิ่ง
180,000นะครับเงินหลวงนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิด
กว่าคนไหน
เงินทั่วไปที่ไม่ใช่เงินเคก็เดี๋ยวราคาเราคุยกันได้ครับไม่ถึงขนาดนี้นะครับ
ไหน จากนี้คือเธอ
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ
จนว่า